วันนี้จะนำเสนอนะครับ การที่ได้เรียนวิชาสังทองมานะครับ ใครมีของมีอะไรใกล้ๆอย่ามาเอามาใส่กันนะครับ <laughs> ไม่เชื่อไม่เชื่อดูไม่เชื่อดูนี่อะไรครับ อาหารปลาใช่ไหมครับ ในนี้มีอะไรครับ ในนี้มีไหมในนี้ในนี้ไม่มีอะไรเลย เงียบกริบเงียบกริบ ห้าสี่สามสองโอมจงมาโอมจงมาโอมจงมา ช่วงนี้กินเยอะ มาไวหมดไว อาทิตย์นึงอ่ะ ห้ากระสอบ กระสอบละสามร้อยวันนี้เราพันห้า เหลือละหกพันเจ็ดพัน ถือว่าน้อยนะเพราะเราเราไม่ได้เลี้ยงเป็นแบบธุรกิจ เราเลี้ยงเป็นธุรกิจนะอาทิตย์ละหมื่น เนี่ยเราเลี้ยงแบบเลี้ยงเลี้ยงอย่างเดียวเลี้ยงไปแล้วก็ทำบุญ มีลูกค้ามาแบบ ปล่อยปลา ปลามาปล่อยได้ไหมได้ปล่อยเลย ปล่อยปลาปล่อยหอย ปลาช่อนปลาไหลอะไรมาปล่อยนี้หมดเลย นี่มีลูกค้าเอาเรือ